สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินเส้นพี่น้อง แห้งเมื่อคืนนี่ พาพี่พาน้องมากินมาม่า
หาว่า เบิ่งเส้นก่อนนะ
วาย พาพี่พาน้องมากินเส้นเล็กพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ เลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่
นี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้องเอ้ย โอ้ เส้นมันบ่อยากแตกเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตหยุมจักบาด
เอาน้ำใส่ก่อน
เส้นมันเหนียวขนาด ดึงรถได้เด้พี่น้อง รถล้มนี่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ร้านใด
แจวัด
ก็แต่ว่าร้านนั้น FC แจวัด สาวานว่า นี่ น้ำซุปพี่น้อง เติมๆ
มันบ่แตก เอาถุงดี
บ่แตกแล้ว บ่คมดอกเทียเนาะ กินเส้นนะพี่น้องเอ้ย มื้อแลงว่าจะไปซื้อเนื้อมาซอยจุ สาวานลาวอยากแล้วซอยจุ บ่าวเหินสิมาหั่นบางๆ แล้วก็ลวนพี่น้องเอ้ย แต่ช่วงนี้กินเส้นไปก่อน
บี้มันแตก
เนื่องจากอันมื้อคืนนี้จัดหนักโพดพี่น้องเอ้ย เบิดหกขวดน้อยกับขวดใหญ่หนึ่ง กินแบรนด์หลาย กินข้าวบ่ได้บัดนี้ เลิกกันตี 4 พี่น้อง กินแบรนด์เมื่อคืนนี้ มาพี่น้อง แซ่บๆ บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับบ่าวเหิน ยัด
เอาหยัง
ป๊าบ
เอาหยัง ซุป
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย คันสิว่าบ่แซ่บ สาวานลาวยืนเบิ่งอยู่ ลาวไปซื้อมาให้กิน แต่ว่าลาวบ่ซื้อมาให้กินอีก
เอาจะน้ำปลาบ่
บ่ บ่ พอดีจ้ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ส่วนมากบ่าวเหินบ่ค่อยใช้เด้พี่น้อง ตะเกียบนี่ เพราะยามคีบนี่นะ มันอยากหลุดนะพี่น้อง แท้ๆ อยู่นำร้านมื่นๆ นั่นแฮงเต็กพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเลย คีบแล้วมื่นออกเบิด วันว่างๆ พี่น้องเอ้ย วันหยุดเสาร์อาทิตย์ มีแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ซดแบบนี้ คันแห้งๆ มากินแบบนี้ มีแฮง ซดฮ้อนๆ เงินเบิกออกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเลยจัดหนักเมื่อคืนเนี่ย บ่าวเหินก็ใส่นำเขาเจ้าว่าจนฮอดตี 4 คันบ่กินก็บ่ได้ เขาเจ้าเอิ้นไปกินนำพี่น้องเอ้ย ทีมงานเอิ้นไปกินนำ บ่กินเขาเจ้าก็สิว่า โอ้ สิแม่นหยิ่งเนาะ แต่บ่าวเหินมักอยู่แล้วนะ ทำฟอร์มซื่อๆ ให้เขามาเอิ้น สาวาลาวปรุงมาให้พร้อมเลยพี่น้องเอ้ย ลาวฮู้จักสูตร ว่าบ่าวเหินนั่นมักรสใดรสใด นี่ ต้าวเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย ปานนั้นงัวอ่อน เอิ้นงัวกินหญ้าอ่อนพุ้นแหละ เติม โอ้ เปื่อยดีขนาดพี่น้องเอ้ย ยืง มื้อวานผู้ใดดวงดีแน่นอ เอฟซี โอ้ อัตเวนปานนี้ก็ยังมีเครื่องบินมาอยู่พี่น้อง บินทุก 24 เลยแถวดอนเมืองนี่ เอฟซีเพิ่นดวงดีในมื้อวานนี่ คอมเมนต์มาบอกบ่าวเพิ่นแหน่เด้อ ส่งแบรนด์มากินแหน่ ผู้ใดดวงดีหลาย ส่วงวะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิไป กินแล้วก็สิพาสาววันไปบิ๊กซีพี่น้องเอ้ย ไปซื้อของใช้ของสอย น้ำยาสระผมสบู่เบิดแหละ สิพาสาววันไปบิ๊กซี เอ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะให้ร่ำให้รวย ให้ถืกหวยรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 1 ให้บ่าวเหินซะ <laughs> เอ้า คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาเสือเด้อ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง